ปลูกป่านะครับ ปลูกชีวิต ปลูกไม้เศรษฐกิจแบบผสมผสานนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นระหว่างนะครับ ต้นพะยูง ระหว่างแถวต้นพะยูงนะครับเนาะ ก็มีไม้สัก ไม้ยางนานะครับเนาะ ไม้แดงแกมนะครับเนาะ เฮาอยากได้ไม้พะยูงต้นละหลายแสนนะครับเนาะ ภายใน 20-30 ปี ก็ว่ากันไป ถ้าลงแก่นอยากได้ไม้สักนะครับเนาะ ต้นละหลายหมื่นนะครับเนาะ ก็ว่ากันไป แต่ระหว่างทางนะครับเนาะ 20-30 ปีเนาะ บ่รู้ดอกว่านะครับ ต้นไม้เฮาจะได้กินนะครับ ได้ใช้ ได้ตัดขายยามใด แต่เฮาปลูกไผ่เนาะครับเนาะ หลังปลูกหนึ่งฝนได้กินแน่นอนนะครับเนาะ เป็นไปบ่ได้ที่ไผ่จะบ่ได้กินนะครับ หลังปลูกหนึ่งฝนนะครับเนาะ บ่ได้กินอย่างเดียวคือไผ่ต้นนั้นตายเนาะครับเนาะ ผมก็เลยเนาะ เอาไผ่นะครับเนาะ บงหวานเนาะ ที่ผมมีอยู่นี่ละนะครับ 8 ปีแล้วเนาะ ขยายออกมานะครับเนาะ ผมตั้งใจจะปลูกไผ่บงหวาน ตั้งใจที่จะปลูกเนาะครับเนาะ ไผ่เลี้ยงหรือไผ่สามฤดูนะครับเนาะ อยู่ในป่าอยู่แล้ว แต่นะครับเนาะ ไผ่เป็นพืชที่รากเนาะ มันหลายนะครับเนาะ มันจะงำต้นไม้นะครับเนาะ เฮาก็เลยต้องปลูกเนาะ ต้นไม้ให้ใหญ่ซะก่อนนะครับเนาะ เฮาก็เลยค่อยปลูกไผ่ตามเนาะครับเนาะ หลังปลูกไผ่น่ะนะครับเนาะ ผมชำไผ่ไว้ประมาณพุ้นละ แต่กุมภามีนาก็ 5 เดือนนะครับเนาะ รากเดินเต็มถุงแล้วนะครับเนาะ ผมก็เอามาลงประมาณมิถุนานะครับเนาะ กรกฎาเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น หลังผมลงได้ 1 เดือนนะครับเนาะ ไผ่ก็เริ่มแตกแขนงแตกหน่อแล้ว แต่ว่าเนาะ ฝนหายไปประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ บ่ตายง่ายๆดอกเนาะ เพราะว่าเฮามีป่าเนาะ เพราะว่าเฮามีต้นไม้ที่จะบังเนาะครับเนาะ ความชื้นนะครับเนาะ มีต้นไม้ที่จะนะครับเนาะ บังแดดบ่ให้แดดแรงเกินไปเนาะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น ก็มีหน่อแน่นะครับเนาะ แตกแขนงแน่ ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ ปลูกป่า มันก็จริงว่าเฮาอยากได้ไม้ป่าเนาะครับเนาะ แต่ว่าระหว่างทางเนาะ เฮาจะเดินถึงเส้นชัย เฮาก็ต้องแวะพักการเก็บหน่อไม้ไปขายก่อนนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ ผมก็อยากได้นะครับเนาะ ไม้ต้นละหลายหมื่นหลายแสน แต่ระหว่างทางที่จะเดินฮอดนะครับเนาะ ผมก็ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตของไผ่ไปก่อนไปนำนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้น เป้าหมายเนาะ มันจะถึงง่ายๆนะครับเนาะ ระหว่างทางเฮาก็ต้องแวะเก็บเกี่ยวนะครับเนาะ แวะจอดเติมน้ำมันนะครับเนาะ บ่นั้นนะครับเนาะ เฮาก็สิเดินถึงเป้าหมายช้าเนาะครับเนาะ